และอันนี้นะเจ้าทุกคน ตั๋วนี้เลยนะเจ้า ก็คือผ้าขนหนูเจ้า ผ้าขนหนูตั๋วนี้จะเป๋นผ้าขนหนูขนเป็ดนะเจ้าทุกคนเจ้า จะมีขนาดเท่ากับ 35 นะเจ้า ด้านนี้ 35 ด้านนี้ 75 เจ้าทุกคน ด้านนี้ 75 ด้านนี้ 35 เปิ้นฮ้องว่าผ้าขนหนูผืนเล็กผืนน้อยนะเจ้า ผ้าขนหนูผืนน้อยเอามีไว้หยัง อันนี้จะมีไว้สำหรับเจ็ดนงเจ็ดหน้านะเจ้า รวมไปถึงเจ็ดผม เจ็ดผมนะเจ้า เจ็ดผม เจ็ดนะเจ้า เวลาเฮาสระผม ผมเฮาเปียะ เฮาก็ใจ๊ผ้าขนหนูผืนน้อยนะเจ้า ส่วนผ้าผืนใหญ่นั้นเฮาก็เอาไว้สำหรับเจ็ดตั๋ว ซึ่งอันนี้นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเป๋นผ้าขนเป็ดอี้นะเจ้า แต่มันนวลนุ่มมากเลยนะเจ้าทุกคน ในนี้ด้านนอกด้านในสีสันจะแตกต่างกั๋น พอจ๋างๆ นะเจ้าทุกคน มีหลายสีตวยกั๋นนะเจ้า จะเป๋นลักษณะแบบอี้เนาะ แล้วก็แขวนเก็บง่ายตวยนะเจ้าทุกคน ถ้าแขวนเก็บเฮาก็สามารถเก็บแบบอี้ เฮาก็แยกเป๋นคนๆ ไป ถ้าบ้านเฮามีกั๋นสี่คน เฮาก็ใจ๊ทั้งหมดสี่ผืนอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะมีลวดลายต่างๆ อยู่นะเจ้า ถ้าหากว่าซื้อเป๋นแพ็คนะเจ้าทุกคน ก็จะได้หลากสี เพราะมันมีแพ็คนึ่งก็จะมีห้าตั๋วนะเจ้า จะมีทั้งสีน้ำตาล สีชมพู สีเขียว สีเทานะเจ้าเนาะ สินค้าเหล่านี้อยู่ในตะกร้า ถ้าจะใดก็เข้าไปดูไปชมกั๋นนะเจ้า เข้าไปกดไลก์นะเจ้า เข้าไปดูสินค้าเนาะ แต่ถ้าหากว่าสินค้าอยากต้องก๋าน มีความจ๋ำเป๋นนะเจ้า ก็สามารถกดเข้าไปได้นะเจ้า ก็จะมีช่วงของก๋านลดราคานะเจ้า ยิ่งในช่วงของก๋านไลฟ์นะเจ้า ก็เข้าไปมันก็จะมีก๋านใจ๊คูปองลดราคาหื้อนะเจ้าทุกคน อันนี้นะเจ้า มีหลากสี ชอบอันใดก็เอาเป๋นคนๆ ไปนะเจ้า ในบ้านก็จะมีคนละผืนคนละผืนนะเจ้า นวลนุ่มมากเลยเจ้าทุกคน เอาไว้เช็ดต่างหาก สินค้าดูในตะกร้าได้นะเจ้า